สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโค้ชเดี่ยวนะครับอันนี้ใครครับนี่
น้องเบสครับ
น้องเบสตอนนี้อายุกี่ขวบแล้วครับ
ตอนนี้อายุ8 ขวบแล้วครับ
8 86
80
8 ขวบนะครับวันนี้คุยกันสักหน่อยประเด็นที่กำลังร้อนแรงแต่เราจะสรุปกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้คุยกันเกริ่นถึงเจตนาวัตถุประสงค์ก่อนเบื้องต้น
เลข 8
ใครที่ยังไม่เข้าใจ 0.01 เป็นยังไง วันนี้เรามาคุยกัน แต่ว่าวันนี้เราจะคุยกันในวัตถุประสงค์เจตนาและทิศทางก่อนหน้านี้ส่วนพรุ่งนี้เราจะสรุป เพราะว่าวันนี้เพิ่งเป็นวันที่บังคับใช้วันแรกในหลายที่ยังมึนๆงงๆอยู่ เข้ามาแล้วทักทายหน่อยครับผม เข้ามาแล้วทักทายหน่อย
ครับ
น้องเบสกับน้องบอสเวลาได้ยินพ่อก็แวะมาตลอดครับไม่ไปไหนนะครับอยู่ในพื้นที่ตรงนี้แหละมาให้กำลังใจพ่อมาทักทายทีมงาน FC น้องบอสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ไปทำอะไรบ้างที่เดอะมอลล์โคราช
ไปกิน
ไป กิน
แมคโดนัลด์
แมคโดนัลล์แล้วก็ ซื้อ
ซื้อ
ผลไม้ไง
ผลไม้
ซื้อผลไม้สั่งผลไม้มาสวัสดีปีใหม่ เจ้าหน้าที่ทีมงานที่น่ารักของเราก่อนหน้านี้เราสวัสดีปีใหม่ลูกค้าที่น่ารักของเราไปแล้วสวัสดีครับคุณวิบูลย์ลักษณ์ ทักทายกันหน่อยครับเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับผมเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อย เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยนะครับ สำหรับท่านใดที่ สร้างบ้านขายและมาในสายพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้ กำลังมาแรง 0.01 นะครับ 0.01% หลายๆคนยังไม่เข้าใจนะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวเราวันนี้เรามาพูดคุยกัน ที่มาที่ไปแล้วก็ทิศทางก่อนหน้านี้ ส่วนประเด็นสรุป เราจะมาสรุปกันพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งเพราะวันนี้เป็นวันแรกที่เขาบังคับใช้ ซึ่งหลายๆที่ยังมึนๆงงๆอยู่ อาจจะยังตีความหมายกันอยู่หลายๆประเด็นเหมือนกัน แต่ใครที่ยังไม่รู้เลยว่า 0.01 มันคืออะไร ยอมรับมันซะดีๆ <laughs> แต่ว่าผมว่าส่วนใหญ่ที่ติดตามกันนี่รู้อยู่แล้วแหละ นะครับรู้อยู่แล้วแหละ เดี๋ยวจะ เมื่อวันที่ 21 ธันวามีมติของคณะรัฐมนตรีนะครับ ให้ลดหย่อนการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมตามประมวลกฎหมายที่ดินก็คือการโอนและการจดจำนอง หลักๆคือการโอนและการจดจำนอง 0.01 มันเป็นค่าธรรมเนียมในการโอนและการจดจำนอง ปกติ การซื้อขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ค่าโอน เราจะคิด 2% ค่าจดจำนองเราจะคิด 1% ณ ปัจจุบันนี้คิดตามสัญญาจะซื้อจะขายด้วยนะอันนี้เราพูดในฝั่งของการที่เราสร้างบ้านขายนะครับ เราพูดในฝั่งของการที่เราสร้างบ้านขาย เขาเรียกว่าค่าธรรมเนียมในการทำนิติกรรมตามประมวลกฎหมายที่ดิน ก็จะหลักๆก็จะมีค่าโอน ค่าจดจำนอง ค่าโอน 2% ยึดตามตัวเลขตามสัญญาจะซื้อจะขายที่เราทำกับลูกค้าในการยื่นกู้ขอสินเชื่อต่างๆแต่ถ้ากรณีซื้อสดเขาจะดูว่า ตัวเลขตามสัญญาซื้อขายกับราคาประเมิน ประเมินทุนทรัพย์ต่างๆที่เขาว่า อันไหนสูงกว่ากันถ้าไหนสูงกว่าใช้ตัวนั้น แต่ในการยื่นกู้หรือว่ากู้แบงค์ นะครับเขาจะยึดตามตัวเลขตามสัญญาจะซื้อจะขายที่เราทำกับลูกค้า ถ้าว่าจริงๆคือเป็นตัวเลขที่ ถือว่าสูง <laughs> ทีมงานเราที่ ได้ขายได้โอนแล้วจะรู้ว่ามันเป็นตัวเลขที่สูงใช่ไหมครับ มันเป็นตัวเลขที่สูง เราจะเสียค่าโอน 2% จากตัวเลขตามสัญญาจะซื้อจะขายที่เราได้ทำไป และจะมีค่าจดจำนอง 1% ตามตัวเลขที่เขาอนุมัติมา ที่แบงก์จดจำนองตัวนั้นคนละส่วนกันบางครั้งอาจจะเป็นตัวเลขเดียวกันบางครั้งอาจจะเป็นคนละตัวเลข แต่เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาปีนี้เข้าปีที่ 3 มีมติคณะรัฐมนตรีเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด โรคระบาดวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆโอ้โหเยอะแยะมากมาย แทบที่จะไม่มีรายได้กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายกำลังซื้อลดลงมหาศาล ตลาดนี่ชะลอตัวเขาก็เลยมีมาตรการ เพื่อที่จะลดค่าธรรมเนียม ในการโอนและการจดจำนอง จากโอน 2% นะครับค่าโอน 2% ค่าจดจำนอง 1% เหลือค่าโอน 0.01% ค่าจดจำนอง 0.01% จาก 60,000 สมมติค่าโอนจาก 60,000 เหลือ เท่าไหร่ล่ะ 300 นะครับค่าจดจำนองจาก 30,000 เหลือ 300 อะไรลักษณะนี้แบบโอ้โหลดลงเยอะอย่างมหาศาลจาก 2% เหลือ 0.01% เป็นมติคณะรัฐมนตรีแล้วก็มีประกาศของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรองรับออกมาแล้วก็มาบังคับใช้2 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากสถานการณ์โควิด ลดภาระของกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อง่ายง่ายขึ้น เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ดูแลภาคอสังหาริมทรัพย์ เพราะเป็นธุรกิจที่ขับเคลื่อนระดับประเทศ โอเคไหมครับดังนั้นท่านใดที่ยังไม่เข้าใจ 0.01 ก็ตามความหมายที่มาที่ไปตามที่ผมได้บอก แต่ความพิเศษของปีนี้นี่ นะครับเดี๋ยวเราสรุปอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้เราพูดถึงที่มาที่ไป ถ้าวันจริงมันเป็นส่วนหนึ่ง มันเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจแต่ไม่ใช่เป็นประเด็นหลักนะ ลูกค้าเขาตัดสินใจซื้อบ้านไม่ใช่เพราะ 0.01 เป็นหัวข้อแรกนะ เขาตัดสินใจซื้อบ้านเพราะมันช่วงจังหวะที่เหมาะสม เขาอยากที่จะมีบ้านครอบครัวกำลังขยาย มีลูกคนแรกเพิ่งแต่งงาน ได้ย้ายงานได้เปลี่ยนงานใหม่มีอาชีพมีธุรกิจที่ดีขึ้น เป็นไปตามเป้าหมายชีวิตที่เขาได้วางไว้ ถ้าว่าจริงๆคือไม่ใช่เพราะ 0.01 แต่มันก็เป็นตัวเสริมนิดๆหน่อยๆ แต่2 ปีที่ผ่านมา 0.01 เขาให้เฉพาะ ลูกค้าที่ซื้อบ้านจากโครงการจัดสรรเท่านั้น แต่พิเศษปีนี้ ให้โครงการที่ไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรก็สามารถที่จะได้สิทธิ์ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราสรุปอีกครั้งหนึ่งนะว่ามีใครได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรยังไงแต่วันนี้ทีมงานเราหลายๆที่ ไปดำเนินการแล้วก็ได้สิทธิ์ตัวนี้ ถึงแม้ไม่ใช่โครงการจัดสรร ไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลหรือว่าบุคคลธรรมดาที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์แต่พัฒนาแบบไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรร แต่ลูกค้าที่จะได้สิทธิ์ต้องเป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เรามาขยายความ แต่2 ปีก่อนหน้านี้ได้เฉพาะโครงการจัดสรร 0.01 ก็เหมือนเป็นประเด็นที่ผมบอกกับทีมงานเรามาโดยตลอดไง มติการประกาศอะไรต่างๆมันจะต้อง มีมาตรฐานที่ให้ประโยชน์สำหรับประชาชนทุกๆคน แต่องค์กรไหนหน่วยงานไหนกลุ่มไหนบริษัทไหนที่ไม่เข้าข่ายไม่เข้าเกณฑ์อันนั้นก็จะต้องเป็นข้อยกเว้น เราไม่ว่ากัน โอเคไหมเข้าใจความหมายที่สื่อไหมเราไม่ว่ากันแต่สำหรับประชาชนทุกๆคน ต้องได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ครับ เข้าใจไหม ยกตัวอย่าง ฉันชอบกินข้าวร้านนี้ เพราะร้านนี้อร่อยอ่ะแบบถูกใจดูแลดีสะอาดสะอ้านฉันชอบกินข้าวร้านนี้ ทำไมฉันไม่ได้สิทธิที่เขาประกาศระดับประเทศมา ทำไมให้สิทธิเฉพาะข้าวร้านนี้ซึ่งฉันไม่อยากกินข้าวร้านนี้ ตลกไหมแปลกไหม2 ปีก่อนหน้านี้เป็นอย่างนั้น แล้วถ้าโดยรวมจริงๆนะ ยอดที่เกิดจากการตัดสินใจซื้อเพราะมาตรการ เพราะมติตัวนี้ ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย เพียงแค่เหมือนเป็นการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะ ให้รู้สึกว่าโอ้มันมีมาตรการออกมานะกระตุ้นกันหน่อยอะไรประมาณนี้ เพราะโครงการจัดสรรถ้าเป็นเจ้าใหญ่ๆจริงๆอ่ะ มูลค่าของเขามหาศาล มูลค่ามหาศาลแล้วบ้านแต่ละหลังเนี่ยโอ้โห5 ล้าน10 ล้าน20 ล้าน นะฮะ มันก็เลยมีบางกลุ่ม ที่ได้ใช้มาตรการตรงนี้ แต่ก็กระตุ้นได้นิดหน่อยและ2 ปีที่ผ่านมาเขาก็เลยมองเห็นภาพว่าอุ้ย มันก็ได้อยู่แต่มันเริ่มอะไรมันเริ่มที่จะตันแล้วไง มันเริ่มที่จะตันแล้ว ถ้าว่ากันแบบตรงๆง่ายๆเลยนะมันเริ่มที่จะตันแล้ว พอมาปีนี้เขาก็เลยจัดให้กับ SME ผู้ขับเคลื่อนธุรกิจอย่างพวกเรา <laughs> นะครับวันนี้ทีมงานเราหลายๆท่านไปดำเนินการโอนจดจำนองวันแรกถึงแม้ว่าไม่ได้เข้าสู่กระบวนการจัดสรรได้สิทธิ์นะครับได้สิทธิ์ 0.01 ได้สิทธิ์ 0.01 นะโอ้โหลดลงมหาศาลจดจำนอง 2% เหลือ 0.01% จาก 60,000 เหลือ 300 หาโอนโทษที่โอน 2% เหลือ 0.01% จาก 60,000 เหลือ 300 จดจำนอง 30,000 เหลือ 300 1% เหลือ 0.01% แต่2 ปีที่ผ่านมา รายย่อยที่ไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้ อย่างที่ผมบอกไงอย่างที่บอกทำไมบังคับให้ฉันกินข้าวร้านนี้ฉันไม่ชอบฉันไม่อยากกินข้าวร้านนี้ <laughs> ตลกไหมและประกาศต่างๆออกมามันจะต้องให้สิทธิ์กับประชาชน เสมอภาคเท่าเทียมกัน แต่บางสิทธิ์ไหนที่ องค์กรหน่วยงาน ธุรกิจ กลุ่มบุคคลอะไรต่างๆนานาที่ไม่เข้าเกณฑ์ไม่เข้าเงื่อนไขอันนั้นก็ว่ากันไป แต่สำหรับทุกประชาชนทุกๆคนจะต้องได้สิทธิ์ เหมือนอย่าง อะไรล่ะวัคซีน เหมือนอย่างวัคซีน ประชาชนทุกๆคนต้องได้สิทธิ์ฉีดวัคซีน ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าปุ๊บคุณเป็นประชาชนที่อายุมากแล้วคุณเป็นประชาชนที่ไม่สร้างรายได้ให้กับประเทศชาติคุณเป็นประชาชนที่อยู่ห่างไกลไปความเจริญไม่ใช่ ต้องได้สิทธิ์เหมือนกันหมดเวลาประกาศออกมาแล้วมีมติอะไรออกมาแล้ว โอเคนะครับ แต่ปีนี้เขาขยายให้เพราะมันถึงทางตันแล้วไง และพลังขับเคลื่อนของ SME รายย่อยหรือว่าของ ท่านเจ้าของโครงการก้าวหลังลงมาแบบยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรนี่มหาศาลครับ มหาศาลผมถึงบอกไงถ้าเราได้ยินคอนเทนต์ว่าต่อไปก้าวหลังทำไม่ได้แล้วนะก้าวแปลงทำไม่ได้นะเขาจะมีความเข้มมาทุกคนจะต้องถูกบังคับให้เข้าสู่กระบวนการจัดสรร กาดอกจันตัวใหญ่ไว้มันจริงเหรอ ใครที่ได้ดูไลฟ์ก่อนหน้านี้ที่ผมได้ไลฟ์เกี่ยวกับประเด็นนี้นะ เราจะ get เลยว่าถึงที่สุดแล้วทุกอย่างมันมีทางออก ทุก เรื่องทุกเรื่องราวทุก step ทุกขั้นตอนมันจะมีคำว่าข้อแม้ มันจะมีคำว่าข้อแม้มันจะมีคำว่าข้อยกเว้น ใช่ไหม นั่นแสดงว่า นะครับ ไอตัวล่าสุดเนี่ย ทีมงานเราทำกันวันนี้ได้สิทธิ์ 0.01% นะครับทั้งค่าโอนและจดจำนอง แต่เราจะมาสรุปกันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้เราพูดถึงที่มาที่ไป และ ความหมายของคำว่า 0.01% ก่อนบางคนไม่เข้าใจจริงๆว่าเขากำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ โควิดที่ผ่านมานะครับทุกๆภาคส่วนของธุรกิจโดยภาพรวมถ้าว่ากันคือทั้งโลก โดนผลกระทบอสังหาริมทรัพย์เป็นภาคธุรกิจที่ขับเคลื่อนประเทศอันดับต้นๆมหาศาลโดยเฉพาะ พวกเราเนี่ยโดยเฉพาะทีมงานเรา ค่าธรรมเนียมในการทำนิติกรรมที่สำนักงานที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดิน ค่าโอนปกติ 2% ณ ปัจจุบันนี้คือ 2% ถ้ายื่นกู้แบงก์คือ 2% ตามตัวเลขที่เราลงในสัญญาจะซื้อจะขาย ที่เราทำกับลูกค้า ถ้าเป็นเงินสดก็ต้องดูว่าแจ้งตัวเลขไหนมากไหนน้อยกว่ากันก่อนราคาประเมินทุนทรัพย์หรือเปล่าก็ต้องไปดูกันแต่เราพูดในมุมมองของเราก่อน ค่าจดจำนอง 1% ของราคาของตัวเลขที่เขาอนุมัติมาที่แบงก์อนุมัติมา โอเคนะครับ ก่อนหน้านี้จะเสียกันลักษณะนี้แต่เมื่อ2ปีที่ผ่านมาเจอโควิดเขาก็เลยลดค่าโอนจาก 2% เหลือ 0.01 โอ้โหโคตรน้อย ลดลงเยอะมากๆและลดค่าจดจำนอง จาก 1% เหลือ 0.01% แต่2ปีที่ผ่านมาได้เฉพาะ กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่ซื้อ โครงการจัดสรรและก็เป็นบ้านใหม่มูลค่าไม่เกิน3ล้าน ที่จริงตั้งแต่รอบแรกแล้ว โครงการใหญ่ๆเฮียเจ๊ ใหญ่ๆ <laughs> เขาต้องการที่จะให้อย่างน้อยดันถึงสัก5 ล้าน ดันถึงสัก5 ล้าน แต่เป็นเหมือนมาตรการที่ออกมาโดยอาจจะระมัดระวัง กลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างและแทบที่จะไม่ได้ครอบคลุมสักเท่าไหร่ออกมาเพื่อที่จะกระตุ้นบางสิ่งบางอย่างแต่ก็ยังเสียดายอยู่เข้าใจไหม ที่จริงเขาต้องการสัก5 ล้านกำลังดี ถึงแม้ว่าไม่ครอบคลุม5 ล้านแต่อย่างน้อยให้ได้ยอดในการใช้สิทธิ์ 0.01 สัก3 ล้านก็ได้ส่วนต่าง2 ล้านไม่ว่ากัน ก็ยังดี แต่ณปัจจุบันนี้ ถ้าเกิน3 ล้านก็คือไม่ได้สิทธิ์เลย และล่าสุดได้บ้านมือสองด้วยนะ ได้บ้านมือสองด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราสรุปกันอีกรอบนึงแต่วันนี้เราพูดถึงที่มาที่ไป และอยากให้ทีมงานเราเห็นมุมมองว่าทำไม ปีนี้ปีที่3ถึงได้เพราะอะไร สวัสดีครับคุณพรศักดิ์คุณกรณ์คุณบัณฑิตทีมงานเราทุกๆคน ช่วยกันตอบหน่อยครับว่าปีนี้ได้เพราะอะไร ปีนี้ท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ที่สร้างแบบไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรสร้างแบบก้าวหลังลงมาได้สิทธิ์ 0.01 ด้วยเพราะอะไร ลองช่วยกันตอบหน่อยช่วยกันตอบช่วยกันวิเคราะห์เรียนรู้ไปด้วยกัน นะครับเราจะได้มีการวางแผนจะได้รู้ว่าเฮ้ยที่จริงแล้วมันช่วยได้จริงหรือเปล่าหรือมันช่วยได้จริงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเขาให้ความสำคัญกับตรงนี้ไหม และแอบกระซิบครับ แอบกระซิบ กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย เขาไม่ได้ตัดสินใจซื้อเพราะ 0.01 สักเท่าไหร่ และที่ผ่านมา บางหลายๆท่านเนี่ย ที่จริงไม่ได้หลายๆท่านส่วนใหญ่เกิน 95% ไม่ได้พูดถึง 0.01 เลย <laughs> ช่วยกันหัวเราะดังๆหน่อย <laughs> ไม่ได้พูดถึง 0.01 เลยครับ เพราะกระบวนการขั้นตอนในการเข้าถึงข้อมูลพวกนี้มันยังไม่ชัดเจน และมันยังไม่ดีพอ แล้วมันเป็นกระบวนการขั้นตอนที่ เหมือนยังกักกักกันอยู่ โควิดครับผมเพราะว่าโควิดใช่ไหม โควิดเนี่ยเพราะโควิดนี่แหละเขาถึงมีมาตรการตรงนี้แต่เราถามว่าทำไมปีนี้ถึง ทีมงานเราถึงได้สิทธิ์ด้วย <laughs> ใช้ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง เบื้องต้นนี่เรากำลังสอบถามข้อมูลในเชิงลึกอยู่นะครับแต่โดยรวมนี่ผมมองว่าอาจ จะไม่ได้นะเพราะว่าเขาว่าจดจำนองในคราวเดียวกัน จดจำนองในคราวเดียวกันเหมือนว่า เอาเงินออกมาพร้อมกันอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตข้อมูลให้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนประเด็นกู้สร้างลักษณะนี้นะครับ ได้เพราะมียอดโอนของกลุ่มนี้เยอะนี่ สุดยอดใช่ใช่ใช่เขามีข้อมูลหมด ฝากอีกอย่างหนึ่ง เมื่อถึงเวลานะเมื่อถึงเวลา นะครับเมื่อถึงเวลาสรรพากร ไม่ใช่สรรพากรเมื่อถึงเวลา สำนักงานที่ดินจะส่งข้อมูลให้กับสรรพากร มีใครโอนอะไรบ้างยังไงโอ้ชัดเจน นะครับเร็วๆนี้เราจะ จัดคอร์สเกี่ยวกับภาษีโดยตรงภาษีอสังหาริมทรัพย์โดยตรงให้กับทีมงานเราเพื่อจะได้วางแผนเตรียมการไม่ใช่หลับหูหลับตากลัวอย่างเดียวไม่เอาเร็วๆนี้จัดเต็มให้ ติดตามด้วยฝากติดตามด้วย ต้องการภาษีเพิ่มเขาต้องการเพิ่มในมุมหนึ่งคือต้องการเพิ่มถูกต้องอีกในมุมหนึ่งก็เหมือนเป็นภาพที่สวยงามคืออยากที่จะลดภาระแบ่งเบาภาระกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยถ้าพูดแบบตรงๆเหมือนพี่กรชัยคือต้องการเพิ่ม <laughs> ถูกต้องเขาต้องการตรงนี้เพิ่มใช่ไหม ที่จริงอ่ะเขาได้เพิ่มมากอยู่แล้วก่อนหน้านี้ เขาก็ตุ้นให้เกิดการลงทุนมากขึ้น ท่านเจ้าของโครงการรายย่อยบางทีเห็นโอกาสตรงนี้ก็เกิดการลงทุนมากขึ้น ก็จะมีรายได้ขึ้นมามากขึ้น แต่โดยรวมก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้มากกว่าอีกนะ เขาลดให้เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะได้เพิ่มแต่เขาลดให้เพื่อที่จะกระตุ้นการลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างมันก็จะโดยภาพรวมมันก็จะเหมือนได้เพิ่มก็ต้องมาดูกันอีกตรงนี้อยากเก็บภาษีเขาเก็บอยู่แล้วเพราะเขาบังคับ ให้เรา เสียตามตัวเลขสัญญาจะซื้อจะขายไง เมื่อก่อนตัวเลขที่เราลงกับลูกค้า ในตอนยื่นกู้จะมีสัญญาหนึ่งเขาเรียกว่าสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง เมื่อก่อนตัวเลขตรงนี้จะเป็นตัวเลขที่เวอร์ นะครับมันถึงมีแบบเขาเรียกอะไรล่ะโปรโมทมีเงินทอนมีส่วนต่าง เฟอร์นิเจอร์โอ้โหแถมอะไรประมาณนี้ไงเวอร์เขาก็เลยออกมาตรการตัวนี้มา เพื่อให้ ไม่ใช่ว่าคุณจะลงตัวเลขเท่าไหร่ก็ได้แล้วนะ และเขาก็เข้มในส่วนของเกี่ยวกับการประเมินหลักทรัพย์ต่างๆ ตอนนี้ตั้งแต่มีนา63หลักๆช่วงนั้น เขาจัดเต็มอยู่แล้ว บางคนยังไม่เข้าใจนะเหมือนว่ายังไม่ตื่นรู้ <laughs> ลงตัวเลขแบบเผื่อเยอะแยะมากมาย โดยรวมถือว่า ไม่ได้มีประโยชน์สักเท่าไหร่เราจะต้องรู้ราคาตลาด นะครับรู้ต้นทุนของเรา ส่วนต่างกำไรต่างๆแล้วที่สำคัญคือเราจะต้องพอที่จะคาดการณ์ได้ว่า หลักทรัพย์ของเราน่าจะประเมินได้สักเท่าไหร่ยังไง ไม่ใช่ว่าโหยลงไปเวอร์วังอลังการ เสียค่าใช้จ่ายโดยใช่เหตุ และเป็นตัวเลขที่เกินจริงมากๆโดนเพ่งเล็งด้วย โอเคนะครับ มีนา63ที่ผ่านมาเขาเก็บเต็มแล้ว เมื่อก่อนตัวเลขตามสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยไม่ได้เอามาคิด ส่วนใหญ่นะบางพื้นที่อาจจะมีไม่ว่ากันไม่ได้เอามาคิดเขาจะแจ้งมากกว่าราคาประเมินของกรมธนารักษ์ที่สำนักงานที่ดินใช้นิดหน่อย แม่เพื่อ ให้มันดูโอเค <laughs> ประมาณนั้นก็เก็บค่าใช้จ่ายกันไป แต่ตอนนี้ถือว่าเยอะมากในมุมมองของผมนะน่าจะให้จบทีเดียวเลย และกาดอกจันไว้เลยนะ การทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โดยมุ่งการค้าและหวังผลกำไร ค่าใช้จ่ายในวันโอนภาษีต่างๆไม่ถือว่าเป็นภาษีสุดท้าย เลือกไม่ได้นะ เลือกไม่ได้ ถึงเวลาจะต้องดำเนินการสเต็ปขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวมาคุยกันในโอกาสต่อๆไปแต่มันเป็นรายละเอียดหลายๆอย่าง บางครั้งเราก็ไม่อยากที่จะ พูดรวมๆหรือว่าพูดแบบ กระจายไปทั่ว เราต้องการที่จะโฟกัสสำหรับคนที่ต้องการ ที่จะเรียนรู้จริงๆวันนี้เราคุยกันในประเด็นที่ว่า 0.01 คืออะไร เข้าใจกันทุกคนแล้วนะครับ 0.01 คือการลด ค่าธรรมเนียมในการทำนิติกรรม ตามประมวลกฎหมายที่ดินหลักๆก็คือค่าโอน แล้วก็ค่าจดจำนองแต่กาดอกจันไว้ไม่เกี่ยวกับภาษีธุรกิจเฉพาะนะ <laughs> นะครับอันนี้แหละคือ ค่าใช้จ่ายตัวหลักและก็ตัวใหญ่นะครับไม่เกี่ยวกับภาษีธุรกิจเฉพาะไม่เกี่ยวกับ ภาษีรายได้นะคนละประเด็นกันปกติค่าโอนเราจะเสีย 2% ค่าจดจำนอง 1% แต่เมื่อ2ปีที่ผ่านมาปีนี้เข้าปีที่3คณะรัฐมนตรีเขามีมติให้ลดค่าโอนและค่าจดจำนองเหลือเท่ากันคือ 0.01% แต่2ปีที่ผ่านมา ให้เฉพาะ กลุ่มลูกค้าที่ไปซื้อโครงการจัดสรร ของเราก้าวเป็นลงมายังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรร ใครยังไม่เข้าใจคำว่าจัดสรรไม่จัดสรรอีก จะได้มาติวเข้มเหมือนกันหน่อย <laughs> เข้าใจกันหมดแล้วใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เราเห็นเขาสร้างบ้านหน้าตาเหมือนกัน3หลัง5หลังเราก็จะเรียกว่าบ้านจัดสรร แต่ความหมายของคำว่าการจัดสรร มันมีรายละเอียดลงไปซึ่งพูดไว้บ่อยมากๆลองกลับไปทบทวนกันดู แต่ของเราสร้าง9แปลงลงมายังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรร ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับข้อกำหนดเกี่ยวกับการจัดสรรในขนาดของที่ดินขนาดของสาธารณูปโภคต่างๆกระบวนการขั้นตอน เราจัดได้เลยมันเหมาะสำหรับการเริ่มต้นสำหรับมือใหม่ เปิดคอร์สวางแผนภาษีเมื่อไหร่เร็วๆนี้ <laughs> นะครับเร็วๆนี้ โอเคนะครับเข้าใจแล้วนะวันนี้ แต่ฝากอีกนิดนึง เขาต้องการที่จะให้สิทธิ์เพิ่มก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วแหละ เราไม่ได้ไปว่าอะไรหรอกครับก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมาตรการตรงนี้มากๆวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่บังคับใช้ของไอตัวประกาศใหม่ล่าสุดที่ให้สิทธิ์ นะครับ 0.01 ค่าโอน 0.01 ค่าจดจำนอง ถึงแม้ไม่ใช่โครงการจัดสรรก็ได้สิทธิ์วันนี้เป็นวันแรก เราก็เลยยังไม่สรุปว่าใครได้บ้างอะไรยังไงแต่วันนี้ทีมงานเราไปดำเนินการคือได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาคุยกัน นะครับว่าบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมใครได้ไม่ได้แล้วแบบไหนได้แบบไหนไม่ได้ กู้สร้างได้หรือไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสั้นๆง่ายๆข่าวถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกัน แจ้งข่าวดีกันต่อๆไป และอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่เป็นการประหยัดนะมันคือการ คืนสิ่งดีๆให้กับลูกค้า โอเคไหม เจตนาของเขาที่เขาออกมาเนี่ยไม่ใช่ให้เราประหยัดให้เราได้กำไรมากขึ้นไม่ใช่นะอย่ามี mindset อย่างนี้เป็นขาดมันคือการที่ลูกค้าจะได้สิ่งที่ดีขึ้นดีกว่า ลูกค้าตัดสินใจง่าย เมื่อเรามาคำนวณแล้วโอเคจัดเต็ม จากที่ไม่เคยได้มุ้งลวดเหล็กดัดก็จัดให้เขาสักหน่อยดีไหมครับนี่ โอเคอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้สวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับพี่เก่ง ภาษีธุรกิจเฉพาะก็คือ 3.3% ไง ปกติเวลาโอนบ้านพร้อมกับที่ดิน นะครับเราจะเสียภาษีธุรกิจเฉพาะเพราะของเราเป็นบ้านใหม่มันก็จะเสียอยู่แล้วแต่ภาษีธุรกิจเฉพาะเขาจะยกเว้นกรณีที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเกิน1ปี หรือว่าครอบครองอสังหาริมทรัพย์เกิน5ปีไม่ต้องเสีย โอเคนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย